แต่คนไปไม่ได้
สกัดมาเข้าทางแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับราชบุรีขึ้นนำโดยเปโดรจาน่า
โอ้โหบอลมาถึงเปโดทาน่านี่กดหายเลยครับด้วยขวาเนี่ยบอลไปโดนโกมิสกัดไว้จังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้โหย้อนกลับมาถึงเปโดทาน่าครับ ยิงแบบไม่ต้องจับเลยโอ้โหนี่บอลมันโค้งหนีมือของสรานนท์ด้วยครับ
เติมขึ้นมาทางขวาครับเคอแรนเปิดเข้ากลางแล้วบอลมาเข้าทางธนากะนะครับเปิดเข้ากลางมายิงโอ้โห สองศูนย์ เลยครับ สุดยอดครับลูกนี้การประสานงานนะครับแล้วจักรพันธ์แก้วพรหมครับยิงที่เสาแรก
หน้าด้วยนะครับทัศยะธนากะโอ้โหบอลมันเป็นใจบอลจังหวะแรกนะถูกยัดมาที่คนนี้อะไรครับแม่เอ็นจีว่าแล้วก็บอลเลยมาถึงทัศยะธนากะเปิดมาให้กับจักรพันธ์
โนซึดะ ชนะทิพย์ หาเหลี่ยมไหลมารานิวยิงลูกนี้เอาครับตีไข่แตกได้ครับตามมาหนึ่งประตูต่อสองครับโดยรานิวซานตาน่า
โอ้นี่ให้หลังแค่นาทีเศษๆเท่านั้นเลยครับรานิวซันตาน่าดูครับชนาทิพย์ดึงตัวประกบมาสองคนแล้วไหลมาให้รานิวซันตาน่าแตะขวานิดนึงนะครับแล้วซัดด้วยซ้าย
โอ้โห
โอ้โหน้ำหนักนี่แรงพอที่จะผ่านมือกำพลพุ่งเสยตะข่ายเข้าไปเลยครับ